เล่งราคาต่อกิโลครับ
ราคาเป็นกิโลติ
ครับ กิโลละเท่าไหร่ ถ้านาคอก็จะเป็นอีกราคาหนึ่ง
อยู่นี่เขาเจ้าเขาเจ้ามีแต่ซื้อเป็นตัวตาเบิ่งเลยไหมครับซื้อแบบเบิ่งเบิ่งเลยแบบบ่ได้ไล่กิโลขนาดนั้นเด้
เรทเรทหนึ่ง อ่า เบิ่งเลย อ่าสมมุติว่าสี่ร้อยกิโลนี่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 อันนี้ก็อยู่ประมาณสามร้อยถึงสี่ร้อยอ่ะสามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยตัวผู้นี่ครับนี่นี่นี่
ตัวนี้ก็สิบัง
ทายุนาคอกล่ะครับตอนนี้นะเวลานี้ครับ
นาคอกถ้าถ้าเป็นเกษตรกรบ้านเฮาขายเองเนาะเพิ่นก็จะ
ครับ
ถ้าเจ้าของควายนั่นเห็นนายฮ้อยเขาไปซื้อนี่ถ้าเพิ่นเดือดร้อนการใช้เงินสิ
ครับ
นายฮ้อยก็สามารถดึงราคาได้
อ่า
จังซี่นะ
ที่ได้มาจริงๆจะอยู่ประมาณ
หมื่นปลาย
กี่ใบเทา
ประมาณหมื่นปลายครับ
หมื่นปลายแล้วก็จะมามีค่าตัวอยู่ประมาณหลักใบเทาหนึ่งถึงสองใบเทา
แม่น สอง สอง แมนครับ
สำหรับมื้อนี้เขาก็จะได้จำลองเหตุการณ์ว่าพี่น้องอยากจะมาซื้อควายเนาะ
ครับ
ก็จะได้เห็นว่าสองใบยี่สิบใบเทาก็ได้แล้ว
แม่น
เนาะแต่สำหรับแม่นาอ่ะอย่างนี้แกอยู่ประมาณเท่าไหร่
อย่างนี้เพิ่นอ่าวันนี้เพิ่นออกมาขายเองนี่เพิ่นจะขายสาม
ครับ อันนี้
อันนี้มันก็ตัวดีของเขา
สามสิบห้าใบเทา
เออมันก็ตัวดีกะกะเกี้ยงกะเก่าก็สุกตัวว่าล่ะครับ
อ๋อสามสิบห้าใบ
แต่ว่าราคาจริงๆแล้วมันก็มีหม่องเว้ากันหม่องคุยกันได้คือกันครับผม
ครับ สามสิบห้าใบเทาแต่ในเรื่องของน้ำหนักก็จะอยู่พอๆกันนะพอๆกันประมาณสามร้อย สองร้อยปลายๆเนาะ
แต่ว่านี่มันอ่านได้สองหน้า
ครับ
อ่านเป็นควายเลี้ยง
เออควายเลี้ยง
ควายเลี้ยงบางถ้าบางคนถ้าเป็นยังเพิ่นบ่ได้เพิ่นก็ขายควายเนื้อไปถ้าเพิ่นฟ้าวใส่เงินเพิ่นก็ขายเป็นเนื้อไป
อ๋อโอเคครับคนที่มาก็จะมีในเรื่องของอ่าสองอย่างที่มาอาจจะซื้อไปเลี้ยงหรืออาจจะส่งเวียดเลยเนาะ
แม่นแม่น
ครับที่นี่ผู้มาขายเป็นกสิอ่านราคาสองอย่างถ้าพอไปได้ไม่ติดภารกิจอะไรที่บ้านเราก็จะเอากลับบ้านได้แต่ถ้าติดว่ามีเยอะที่บ้านแล้วก็ปล่อยเลย
แม่น ครับ
ในราคาที่พอได้เนาะ
แม่นครับถ้าราคาเนื้อเนาะตอนนี้นะครับที่เวียดซื้อก็ผมก็ว่ามันมันก็พอขายอยู่หมายถึงว่ามัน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 แพงกว่าเมื่อกี้นะครับ
ครับ อ่าโดย ค่าเรท ค่าเรทกลางๆอยู่ประมาณหลักสามสิบใบเทาได้บ่
ตัวแน่นๆนะครับเนาะ
ครับ
ได้ได้ครับ
สามสิบใบเทายังได้นะถือว่าดีในรอบสองเดือนมานี่ดีดีกว่า
ครับ ดีดีขึ้นดีขึ้นครับดีขึ้นอยู่เพราะว่าเมื่อกี้มันลงแฮงไง
ดีขึ้น คิดว่าจะ ครับ
มันลงหูแฮงช่วงช่วงไอ้โรคไอ้หยังกะเมื่อกี้นี่อ่าอีหยังเนาะเมื่อกี้อยู่ไหม
แอนแท็ก
อ่าครับที่แอนแท็กมามันมันลงเลยเด้บืบลงเลยครับแล้วตอนนี้มันเริ่มคลายแล้วมันเริ่มเริ่มดีขึ้นนะครับ
อ๋อ ครับอ่ะถือว่าตลาดเรากลับมาในราคาที่ยังพอเข้าถึงได้เกษตรกรที่อยากไปเลี้ยงควายก็อ่ามาซื้อเอาจับต้อง
แม่นครับ แม่น
แต่ในส่วนของการซื้อขายก็ถือว่าดีขึ้น
สำหรับ ครับ ดีขึ้นนะครับ
ครับอ่ะเย็นวันนี้ต้องขอบคุณพี่พี่แชมป์มาจากไส
มาจากซัมซุงครับ
ซ้ำสูงซ้ำสูงอยู่ที่ขอนแก่นเรา
แม่นครับขอนแก่นครับ
จะห่างจากนี่นะจะประมาณเจ็ดสิบกิโลได้
แม่นครับ
แต่ว่าด้วยเราเป็นอาชีพนี้อยู่แล้วครับมีการไปหันมานี่ตลาดนัดที่เวียนไปทุกอาทิตย์ครับ
ครับผม อ่าก็มีอยู่ก็มีอ่าศรีธาตุนี่นะครับ
ศรีธาตุ
ศรีธาตุแล้วก็มีเหล่านางงาม
อยู่อยู่ใส่ครับเนี่ย
เหล่านางงามอยู่ในเมืองขอนแก่นครับ
ในเมืองขอนแก่น
ครับ
ครับ
แล้วก็ อ่าบ้านซาด
บัญชาติสามแล้วครับ
บ้านซาดแล้วก็บ้านหันครับ
สี่ครับ
ครับ ที่ที่ที่
ต้องบอกว่าไปหาควายสามวันแล้วก็ไปสนามอีกสี่วันจบเลย
ครับกับวนเวียนนี่นะครับก็ซื้อขายซื้อขายไปขายไปเรื่อยครับ
<laughs> ครับ
ถ้าได้ตัวได้ดีๆเขากลับไปเลี้ยงให้มันอ้วนก่อน
ครับ มีหมานบ่ช่วงนี้ครับ ราคาที่แบบเราจับมาได้แล้วมันหมานจริงๆครับ
บ่บ่ค่อยได้ครับ
บ่ค่อยได้นะเอา
ครับก็มี เลี้ยมๆกันไปตัวทัวกันไปขาดบ้างได้บ้างครับ
ครับเอาสมัยก่อนๆสองสามปีถือว่าหมานปะครับ
ประมาณนี้ครับ
หมานอ่าได้กันทุกคนเนาะสำหรับในตลาดเราก็มี
ซื้อขายกันอยู่นี่ก็ได้ เป็นแสนก็มีนะครับเขาเจ้าซื้อกันอยู่นี่เนาะเป็นตัวเป็นแสนกว่าบาทแสนกว่าสองสามแสนก็มี
โอ้ อืม
เพราะว่าตลาดศรีธาตุมันเป็น แต่ก่อนเขาจะเอิ้นตลาดคัดควายงามนะครับเนาะ
ครับ
ควายควายงามมันสิหลายอยู่นี่เขาเจ้าจะลงมาขายหลาย
อืม ครับ อ้าวมีทั้งเบอร์เอาไปเลี้ยงมีทั้งส่งตลาด
ครับ
อ่าต่างประเทศเรา
แม่น
หลักการในเรื่องของควายงามที่พี่น้อง อ่าซื้อขายในราคาที่มีเกรดอีกราคาหนึ่ง
ครับ
สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณพี่ชายมากครับ
ครับครับผม
ในการให้สัมภาษณ์วันนี้ครับ